พับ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 
นี่เราอยู่บนสวรรค์นะ ไม่ใช่อยู่แดนกระหัง
ลืมตัว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวงสวรรค์ชั้นห้า
กับนางฟ้าแสนสวย
สวัสดีค่ะ หญิงแย้ร้อยลีลาพาสะพรึง
และเบบี้ไมล์ความสวยไม่มีแต่ว่าเซ็กซี่มาก
เจอกันอีกแล้วหลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมงนิดนิด
กับ OopsTV ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วที่เราทั้งหมดได้มาเจอกัน
ใช่แล้วยังไงก็ฝากติดตามพวกเราสองคนต่อไปด้วยนะคะ
หลังจากที่คอยเป็นเงาตามตัวตุ๊กกี้แฟนสาวไปทุกที่ในฐานะผู้จัดการส่วนตัว เลยส่งผลให้หนุ่มบูบูฮอตตามไปด้วย มีงานเข้ามารุมเพียบ
ก็ฮอตอยู่ก็ก็ก็ได้
บอกไปเลยว่างานแบบว่าลอยกระทงนี้มีกี่งานบอกเลย
เห็นบอกมีพรีเซนตรงพรีเซนเตอร์ติดต่อเข้ามาแล้ว
ก็เห็นเขา คัดคัดงานให้อยู่ครับ ผมก็ไม่รู้
แล้วก็มีงานประจำที่ทำให้เขาได้โชว์ความสามารถเขา เขาไปถ่ายรายการส่วนตัวเขาค่ะ ไปแอบโดดบันจี้จัมป์มา แล้วตุ๊กกี้ก็มาเห็นตอนที่มันออกทีวีแล้วเนี่ยนะคะโอ้รับไม่ได้มาก
ครั้งหนึ่งมันก็ต้องทำบ้างใช่ไหมล่ะ
เผื่อเกิดพลาดตายทำไงดีคะ
ก็ต้องตายเขาก็คงตายกันหมดแหละ
ไม่เป็นไม้นะคะ
ว่าจะมีสามีเป็นซุปตา
อย่าเพิ่งมาใช้คำนั้น
พูดไป
ซุปซุปอันนี้ซุปข้าวโพดค่ะยัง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 
ไม่บ่อยครั้งที่จะได้เห็นภาพของเสกโลโซโอบกอดกับแอดคาราบาว ซึ่งเป็นฮีโร่ในดวงใจ โดยทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกันในวันที่อัดรายการวันวานยังหวานอยู่ ซึ่งเสกและน้าแอดต่างเล่าถึงความประทับใจของกันและกัน
ผมประทับใจทุกอย่างพี่แอดก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างของผมนะเป็นคนจริงเป็นคนที่แบบว่า พูดยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นลูกผู้ชายจริงๆ
ดีใจนะครับที่เสกกลับมามีวันนี้เขาเขียนเพลงเนี่ยเขาสุดยอดอยู่แล้วถ้าเขาได้ทำเรื่องเรื่องที่เกี่ยวกับสอนเยาวชนด้วยน่าจะ เป็นประโยชน์ต่อสังคม
อยากบอกอะไรกับน้องคนนี้บ้าง
ก็ รักสุขภาพให้แข็งแรง อย่าให้อ้วนมากอย่าให้อ้วนมาก เป็นห่วง
ทำเอาอเล็กเรนเดลออกอาการเขินฝุดๆที่ได้ถ่ายแบบคู่กับเต้ยจรินพรแฟนสาวเป็นครั้งแรกโดยบินไปถ่ายแฟชั่นแบบหวานหยดมดตอมไกลถึงประเทศฝรั่งเศส
เขินครับผมว่าเขินจริงๆแค่ไม่ถ้าไม่มีเขาถ่ายแฟชั่นผมก็เขินอยู่แล้วครับนี่ยิ่งมีเขาก็ ก็ยิ่งเขินเขินเข้าไปใหญ่ครับมันมีรูปหนึ่งที่ที่สวีท
มากครับ ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เติ้ลธนพล แก็บธนเวศ พร้อมด้วยนางกฤษณางามไตรเลิศ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและขาย ได้เป็นตัวแทนบ้านโพลิพัส ไปมอบเงินบริจาคจำนวน หนึ่งแสน บาท ในรายการรวมพลังน้ำใจไทย มอบแด่ทหารชายแดน ที่ทางททบห้าจัดขึ้น เพื่อหารายได้สมทบเข้ากองทุน เพื่อช่วยเหลือทหารที่บาดเจ็บ หรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
พวกเขาคือคือคนที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวชีวิตส่วนตัว
อืม
เพื่อไปรับใช้ประเทศชาติ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีจะรอดกลับมาไหมหรือเปล่า
ครับ
คือชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลา
เราเพิ่งเสียมือกู้ระเบิดอันดับต้นๆของไทยไปเนาะ
อือฮึ
ก็จริงๆมันก็ผมว่ามันสะท้อนหลายๆอย่างอะอยากให้ทุกคนเหมือนกันที่อยู่ทางบ้านเนี่ย เราช่วยอะไรได้เราช่วยครับ ช่วยให้กำลังใจก็ยังดีครับ
ช่วงนี้เรามาส่องไอจีชาวโลกกันดีกว่า
Let's go
นี่ไง ใบเตยอาสยาม
เฮ้ย
ไปเที่ยวทะเลจ้า
เซ็กซี่มาก
สวยมาก บิกินี่หลายชุดเฟอร์
อือหือที่สำคัญนะ ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ หนีบดีเจแมนไปด้วย
ฉันไม่ยอมนะฉันไม่ยอมนะ
โลกมนุษย์มีของดีขนาดนี้เลยเหรอ
เราลงไปโลกมนุษย์กันดีกว่า
ร่วมอุ๊ปส์โดย ช่วงนี้เลยค่ะ เราไปดูคุณชูชัยเขาแต่งตัวออกงานงานนี้เรียกได้ว่าห่มเพชรกันเลยทีเดียว
แล้วนางไม่ได้มาเรือแจวแบบเราสองคนนะจ๊ะ นางมาเบลลี่คันละยี่สิบห้าล้านเบาๆ
โอ้โห รวยจริงอะไร
รายการ OopsTV นะครับ มาเยือนถึงที่บ้านเลยนะครับแต่นี้ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นแก้วนะครับ เป็นแก้วแปรงฟัน อันนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ two tone color นะครับ แล้วก็ข้างในเป็นแก้วคริสตัล เราไปดูกันว่าวันนี้เราจะใส่ชุดอะไร แล้วก็จะโปะเครื่องเพชรอะไร เราจะโปะเครื่องเพชรอะไร เอาแบบเบาๆนะครับ
ซึ่งชุดเสื้อผ้าที่เตรียมใส่ออกงานนั้นล้วนแต่แบรนด์เนมทั้งนั้น มาลองเดาราคาแต่ละชิ้นกันค่ะ เข็มขัดคาเทียเส้นนี้ราคาเกือบ ห้าหมื่น บาท ส่วนนี่ผ้าคลุมไหล่ลุยส์วิตตอง รุ่น Limited Edition มีผืนเดียวในโลก ราคาผืนละเกือบเกือบหนึ่งแสนบาท อุตตะ กระเป๋าหลุยส์วิตตองรุ่น Limited Edition เหมือนกัน ราคาใบละเกือบ สองแสน บาท รองเท้าหลุยส์วิตตอง ราคาคู่ละเกือบ ห้าหมื่น บาท ส่วนไฮไลท์เด็ดอยู่ที่แหวนสองวงนี้แหละค่ะ วงละ เก้าสิบ ล้าน ใส่ไปสองวง รวมกันแล้วก็แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทเท่านั้นเอง
ครับเราตอนนี้ก็ dress up เรียบร้อยแล้วนะครับ plain plain เรียบๆนะครับ ไม่อยากให้เยอะ คุณผู้ชมว่าเยอะไปไหมครับ คุณผู้ชมว่าเยอะไปไหมครับ
แม้ขนาดว่าแต่งเรียบๆแล้ว ยังรวมกันเกือบเกือบสองร้อยล้าน นี่ยังไม่นับรถเบลลี่คันนี้ที่ใช้นั่งออกงาน ราคาคันละ ยี่สิบห้า ล้านบาท โอ้ยรวยจริงไรจริง แต่เอ๊ะ ตอนออกจากบ้านมาคนเดียวไม่ใช่หรอ แต่พอมาถึงงาน โอเค Awards ทำไมเดินควงหนุ่มสุดหล่อมาล่ะ อุตตาแถลงข่าวด่วนเลยค่ะ
ครับก็น้องมังกรก็อย่างที่เคยบอกนะครับเป็นลูกชายของลูกค้าพี่นะครับแล้วก็น้องเขากำลังจะเข้าวงการแล้วก็คุณแม่ก็เลยบอกว่าชูชัยฝากมากับงานนี้ได้ไหมขอเอามาเลยพี่
ไม่มีกิ๊กกักกัน
อ๋อไม่มีไม่มีเรื่องพวกนี้ไม่มี
สนิทกันครับ
แต่ถ้ามีได้ก็ดีเนาะแต่ถ้ามีได้ก็ดีเนาะแต่ไม่ใช่
เขาเป็นคน นิสัยดีแล้วก็คือพูดจาคุยสนุกครับ แล้วก็เป็นกันเองกว่าที่ทุกคนคิดครับ ผมรู้สึกว่าแบบสบายใจ
ว่าแล้วก็อยากจะกินกุ้งมังกรเลย
No ตอนนี้อยากได้เพชรมากกว่า เพชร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  only เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆ พี่แอนทองผสมก็ลุกขึ้นมาปล้ำหนุ่มน้อย
อยากรู้แล้วสิ ต้องเข้าไปดูใน อบ อร่อยอ่ะ ขออีกข้างนึง ขออีกข้างนึง ตาเห็นที่แท้ก็เป็นพ่อหนุ่มน้อยที่เล่นละครด้วยกันกับพี่แอนนั่นเอง
ใช่ ก็นึกว่าหนุ่มที่ไหนกะจะไปสมทบซะหน่อย
เอาจริงเลยเหรอ เจอกันใหม่วันจันทร์หลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมงนิดนิด
กับ อู
โอ้ ทีวี
โพลิพัทจัดให้